Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek?
Good morning ครับ วันที่ 5 ที่จอร์เจียแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เมืองบาทูมีนะครับ เป็นเมืองติดทะเลดำ ทุกโรงแรมที่นี่จะมีคาสิโนครับ เมื่อคืนก็ได้ลงไปลองเสี่ยงโชคดูนะครับ เล่นแบบสนุกๆ
Baby, my
เสียไป 100 บาทครับ แต่คุ้มมากครับ
could still fall
ท้องอิ่ม ข้างในมีอาหารและเครื่องดื่มครบฟรีนะครับ แล้วก็ เช้านี้นะครับผมมีอีกหนึ่งคำเป็นภาษาจอร์เจียก็คือ
love in mysterious ways.
มัดโรปา คือคำว่าขอโทษนะครับ
Maybe
แล้วก็เช้านี้อยากจะให้ดูห้องอาหารหน่อยครับ เพราะว่าสวยและตกแต่งได้ดีมากนะ ครับ
Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars.
ก็ตั้งหลายวันนะครับ ลืมพูดไปเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำทุกอย่างดีหมดเลยครับ เสียอย่างเดียวคือเรื่องห้องน้ำครับ ห้องน้ำจะไม่ค่อยสะอาด แล้วก็ค่อนข้างที่จะสกปรกเป็นอย่างมากนะครับ แถมยังต้องเสียตังค์อีกนะครับ สุดยอดจริงๆครับ
When my hair's all but gone and my memory fades,
ห้องน้ำเป็นไงบ้าง ครับ
ลองเข้าดูสิลอง
แล้วคุณจะกล้าถ่ายลงไหม
เข้ามาถ่ายสิ
when my hands don't play the strings the same way,
ไม่ลง ไม่มี เชื่อแต่
I know you will still love me the same. 'Cause honey, your
พาเข้าไปเยี่ยมชมมินิมาร์ทในปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นมินิมาร์ทเล็กๆ ขายของนิดเดียวเองนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อันนี้ก็ระหว่างทางเรามาเยี่ยมชม เครื่องปั้นดินเผาของประเทศจอร์เจียกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไอ้ที่เราเห็นตัวใหญ่ๆนี่เขาเอาไว้ ใส่ไวน์นะครับ
I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part
อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งนะครับของจอร์เจียมีหลายสีมากครับ
I'll just keep on making the same
เรามาดูวิธีการทำปูรีกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแป้ง แล้วเขาก็เอาลงไปอบมีเตานะครับปะไว้ด้านข้าง
Take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart.
I'm thinking out
เยี่ยมโรงงานผลิตไวน์นะครับ ไวน์ที่จอร์เจียเนี่ยมีประวัติยาวนานกว่า 4,000 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นประเทศแรกที่ ปลูกองุ่นเพื่อทำไวน์นะครับ
ตอนนี้เรากลับมาที่เมืองหลวงทิบิลิซีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังรอขึ้นกระเช้าเพื่อเข้าไปขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับ
Kiss me under the light of a thousand stars. Oh, darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Well, maybe we found love right where we are. And we found love right where we are.